มาแล้วทุกคนเลย มาแล้วมาแล้ว สำบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ สองแอดบ่าวผู้ไทยอีกคือเก่านะทุกคนนะ มื้อนี้เดินทางเข้ามาป่าอีกคือเก่าทุกคนเลย มาหาอยู่หากินอีกคือเก่านั่นละ เอา ตอนแรกมื้อนี้เฮาสิ เลาะหากิน เลาะไปบ่อน ที่พักของเฮาเลยนะเฮาสิไปหาต้อนกเลาะไปเลยนะ เพราะว่าเฮาหากะมาฮอดกะเฮายังบ่มีภารกิจนะเฮาก็เลย เลาะหา ต่อนกบางเทื่อมันอาจสิได้นะ ไปทุกคนไปติดตามไปลุ้นกันเลยว่าเฮาสิได้หยังนะ วันนี้เฮาเจอนกกดนะทุกคนนะ นกกด ต่อนกเขานะทุกคนนกเขาเฮา เดี๋ยวเฮามาลุ้นนำกันว่าเฮาสิได้ ยิงมันบ่นะ มันเฮามาเลยทุกคน มันเฮามาเลยทุกคนเลย เฮาต่อแล้ว เฮายิงมันตกเฮาสิไปเก็บ นี่ฮะทุกคน เรียบร้อยนะทุกคน มาแล้วทุกคนเลย มาแล้วมาแล้ว หนึ่งแต้มแล้วมันนี่ ฮะ เดี๋ยวไปลุ้นไปติดตามเบิ้งอีก ทุกคนเลยว่าเราสิได้อีกจักโตนะ ไป วันนี้เราก็เลาะไปพุ่นแหละไปหา ทีมงานเราพุ่นแหละทุกคนเลย เลาะไปเรื่อยๆนะ หาก็ได้นกตัวหนึงทุกคนเลย เนี่ยเราสิเลาะต่อเลาะ เดี๋ยวเราสิเลาะต่อไปเรื่อยๆนะ ไปฮอดบอนพักเราพุ่นแหละ เลาะไปตามทางนะทุกคน เอาทุกคนนะเดี๋ยวเราสิลองต่อเบิ่งอีกจุดนี้นะ ลองต่อเบิ่งนกปลิวนะ ว่ามันสิเฮามาหรือบ่นะไว้แต่นกกระโดกมานะทุกคน ตอนนี้มันเฮามาแล้วนะทุกคนนะ แต่ไปลุ้นเบิ่งว่าเฮาสิได้มันบ่นะ มันมาแล้วตอนนี้ เฮามาแต่ เฮามาแต่มันถือมันนะทุกคน บ่ได้ซ้ำ ไป ไปพุ่นละไปแคมป์ คำละ คือทีมงานของเรากำลังกาเกียม เฮ็ด ที่พักนะ ต้นไห้ต้นนี้โคตรใหญ่เลยทุกคนเลย นั่นคือทีมงานเรากำลังกาเกียม บอนพักนะทุกคนนะ เตรียมดังไฟนึ่งข้าว กินตอนแรกนี่แหละทุกคนนะคือบอนที่เราจะพักในวันนี้นะ
มื้ออื่น
อันนี้คืออาหารแรงของชูเฮามื้อนี้นะ แล้วแรงแล้วมื้อนี้ ตัวนี้ตัวเดียวกัน เกือบบ่ได้แนวกินนะทุกคน แต่ก็ได้เฮ้ยจะจือนะ การเตรียมดังไฟนะทุกคนเตรียมให้อยู่ให้กินนะเดี๋ยวมันสิคำเพราะว่าเฮา ไฟเฮาบ่เยอะพร้อมปานใดนะ เดี๋ยวมืดแล้วมันสิมีเห็นหุง เตรียมดังไฟนึ่งข้าวนะ ตั้งพยายามมองนะทุกคน เพิ่นว่าได้อยู่ปีนึงเพิ่นว่า แต่เฮากลางก็บ่ได้หึงไปเลยนะแต่มันก็ถือไว้เติบ โซนนึงก็กำลังเตรียมที่พักนะ เวลาอยู่ว่างๆเดี๋ยวเราจะมา เช็ครถนะรถมา เลนบ่เยอะอ้อนะทุกคน ปั๊ม เป็นอันนี้มันใหม่ทุกคน เล็งบ่จะขึ้นนะ แกะช่วงอ้ออี นี่นะทุกคน เราจะเอาช่วงมันอ้ออีนะเพราะว่ารถมันบ่เยอะแห้งนะ เลยรถ ช่วงสองอันนี้อ้อนะ เหลือไว้อันเดียว เอาอันนี้คือที่พักของเฮาสำเร็จเรียบร้อยทุกคนเลย โอ้ พระเอกของเฮามันง่อยตบโปดอยู่ มีเฮามืออื่นเลย พอดีแล้ว นกเป็ดนกเป็ด กะเกียมเฮ็ดกินนะทุกคน คำละ
ไปประเทศแต่กกมะฮงจับลาบอยู่มัน แล้วก็อยู่ใช้มันนี่
เห็ดแต่มาหุ่งนี่นะเนาะ
เป็นนั่นเลยดิ เอาทายอยู่นี่
คือจะได้กินแล้วทุกคนนะปิ้งนกเราก็แห้มละ ยังทับปิ้งปลานี่ละ ทีมงานชนนึงก็เพิ่นไป เย็นถือเบ็ดนะทุกคน อันมาพี่ละ แน่นอนคาดไปได้ก็คือเย็นนะทุกคน คันเฮาป้อนเบ็ดเลยได้โลดเย็น พอมันหลายนะ พอได้กินนะทุกคนเลย
ครับบ่แสบถูกวะ น้ำปลาก็เอามาวะ
บ่มี
มีแต่น้ำตาเวลาควันไฟเขา
เกลือเกลือเกลือ
คือ
ทางนั้นเฮ็ดลาบนกพี่น้อง ส่วนเฮาเฮ็ดน้ำต้มน้ำซุป
กินไง อืม
น้ำซุป
อันนี้คือหน้าตาอาหารแรงเฮามื้อนี้นะ มีลาบนก มีปิ้งปลาต้มหอยทุกคนเอ้ยผักก็เพียบเลย ผักกับของเฮานะ
พักนี่น่าจะใช้พักนี่
เอาผักนี่มาแต่โซน บ่าวลาวบ่าวนิ่วเพิ่นเลยเพิ่นปลูกผักขายนะ ไก่ต่อเพิ่นกระลายเลย เพื่อสนใจแล้ว ติดต่อหาเพิ่นได้เลย อ่ะมามาทุกคนมากินข้าวน้ำกันกินข้าวแรงน้ำกันได้มื้อนี้ได้
พักอะไร
อ่า
อาหารปลามัน
อาหารเฮาก็เพียบ ผักกับ เยอะแยะ บงฮะด้วย
บวงกับพอดีเลยเนาะสามคนสามการ
ลาบนกเขา
ปิ้งปลาเด้อนี่นี่
ลาบนกเขาพี่น้องเอ้ยโอ้ย นะพี่น้องลาบนกเขา
อืม
ผักอีเลิศก็คือว่ามันค่ะ
ข้าวแรงเหมือนกันอืม
อืม แซ่บนะลาบนกเขา
แม่งก็เลยลงมาตาย กินเลยใช่ป่ะ
มันเกิดประมาณ เหลือสามกก
เลยตำเจียวนะ
ต้องปลูกใหม่ พอเป็นนาตาสีสัน
แซ่บเนาะ
สุดยอด
สุดยอดสุดยอด
เปิดบัวจัง
เฮามาค้ำนะทุกคนคิดว่าสิไม่ได้อันกินนะแต่ว่าก็ได้นะ ถือว่าบ่ผิดหวังนะ เอาได้อาหารดีพร้อมลาบนกเขาทุกคนนะ แซ่บแล้วมันนี้นะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็โอเคนะทุกคนนะ ขออนุญาตกินข้าวก่อนเพราะว่านึงมากะ ไฟเฮาบ่เยอะหุงไปเลยนะทุกคนนะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนซ้ำนี้นะทุกคนมื้ออื่นเช้าติดตามกันไหมว่าเฮาสิไปทั้งเลยนะว่าเฮาสิได้ไปเลยนะมื้ออื่นเช้านะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอมกขอบใจที่ติดตามรับชมจนจบนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนทุกคนบ๊ายบายทุกคน